Dance the night away, live your life and stay young on the floor.
สวัสดีครับ พบกับ Pilot Test Channel ประจำวันที่ 14 มกราคม 65 นะครับ ก่อนอื่นเราก็จะมาเฉลยคลิปของเมื่อวานนะครับ ซึ่งเป็นการพบกันระหว่างลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอล ซึ่งผลปรากฏว่าเสมอกัน 0-0 นะครับ ก็เป็นการแพ้ไปนะครับ อดได้สถิติชนะ 10 วันติดต่อกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับก็จะมาดูนะครับว่าจะเป็นคู่ไหนกันนะครับ วันนี้ผมมีฟุตบอลหนึ่งคู่นะครับ เป็นฟุตบอลฮอลแลนด์จูบิลาลีกนะครับ เตะกันเวลาตี 2นะครับ เป็นการพบกันระหว่าง NAC เบดากับโวเลนดัมนะครับ ซึ่งความจำเป็นคู่นี้หนีไม่พ้นเจ้าบ้าน NAC เบดานะครับ ที่ต้องการชัยชนะเพื่อทำลำดับนะครับ ขึ้นไปอยู่พื้นที่ที่สามารถเพย์ออฟนะครับ เลื่อนดิวิชั่นขึ้นไป เล่นในลีกที่สูงขึ้นไปอีกนะครับ เราจะมาเริ่มจากการดูสถิติของทั้ง 2 ทีมกันเลยนะครับ โดยทั้ง 2 ทีมเจอกัน 10 นัดหลังสุดเป็น NAC เบดาชนะ 5 เสมอ 1 แล้วก็เป็นโบเลนดัมชนะ 4 ครั้งนะครับ มีสกอร์ในครึ่งแรก 7 เกมจาก 10 เกม การันตีการมี 2 ประตู 8 เกมจาก 10 เกม ผลงาน 10 นัดหลังสุดของ NAC เบดาชนะ 4 เสมอ 4 แพ้ 2 นะครับ มีสกอร์ในครึ่งแรก 4 เกมจาก 10 เกม การันตีการมี 2 ประตู 7 เกมจาก 10 เกม แล้วก็ยังมีการการันตีการมีประตูอย่างน้อย 1 ประตูเนี่ย8เกมจาก 10 เกมหลังสุดนะครับ ผลงาน 10 นัดหลังสุดของโบเลนดัมนะครับ ชนะ 6 เสมอ 3 แพ้ไป 1 นัดนะครับ มีสกอร์ในครึ่งแรก 8 เกมจาก 10 เกม การันตีการมี 2 ประตู 9 เกมจาก 10 เกม แล้วก็ยังมีการการันตีการมีประตูอย่างน้อย 1 ประตูนี่ 90% นะครับ 9 เกมจาก 10 เกมนั่นเอง มาดูผลงานการเฝ้ารังของ NAC เบด้า 10 นัดหลังสุดนะครับ ชนะ 5 เสมอ 4 แพ้ 1 นะครับ มีสกอร์ในครึ่งแรก 6 เกมจาก 10 เกม การันตีการมี 2 ประตู 7 เกมจาก 10 เกม ผลงานการออกเยือนของโบเลนดัมนะครับ 10 เกมหลังสุด ชนะ 6 เสมอ 4 แล้วก็ไม่แพ้เลยนะครับ มีสกอร์ในครึ่งแรก 7 เกมจาก 10 เกม การันตีการมี 2 ประตู 8 เกมจาก 10 เกม และยังเป็นการการันตีการมีประตูอย่างน้อย 1 ประตู จากการออกเยือน 100% นะครับ 10 นัดจาก 10 นัด ถือเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยม จากสถิติของทั้ง 2 ทีมมีความน่าสนใจมากๆนะครับในการจะหยิบฟุตบอลคู่นี้มาวิเคราะห์สกอร์สูงครึ่งแรกในวันนี้ครับ ต่อไปมาดูในส่วนสำคัญเรื่องของราคา โดยราคาเปิดมาที่ให้โวเลนดัมบุกมาต่อ NAC เบด้าที่ครึ่งลูก จ่ายน้ำ 1.03 ให้ NAC เบด้าจ่ายน้ำ 0.83 ให้โวเลนดัม ราคาพูตอนเปิดจ่ายให้ NAC เบด้า 3.80 ถ้าเสมอจ่าย 3.50 ถ้าโวเลนดัมชนะจ่าย 1.75 ราคาพู 1.75 ของบอลที่ต่อครึ่งลูก จ่ายน้ำ 0.83 เป็นราคาพูของหน้าบอลต่อที่จะสามารถชนะราคานี้ไปได้ ราคาพูเสมอเต็มเวลาจ่าย 3.50 เป็นราคาพูที่ยังไม่ถึงเรทที่จะสนับสนุนอยู่ในหน้าบอลต่อ หรือสนับสนุนอยู่ในหน้าของบอลที่จะมีสกอร์ พูของหน้าบอลรองจ่าย 3.80 บ่งบอกว่าวันนี้ NEC เบด้าสู้ได้ แต่สู้ได้ในรูปแบบที่ต้องเสียประตู จากราคาเปิดเราจะมีแล้ว 1 ประตูจากโวเลนดัม แต่ประเด็นสำคัญคือราคาพูเสมอเต็มเวลาที่เจ้ามีความกังวลว่าคู่นี้จะออกผลเสมอ โดยการจ่ายไม่ถึงเรท แต่ถ้าคู่นี้จะออกผลเสมอจริงๆ จะเป็นการเสมอแบบมีสกอร์ นั่นคือราคาเปิด ต่อมาราคามีการไหลลงมาให้โวเลนดัมบุกมาต่อ NEC เบด้าที่ราคาปป จ่ายน้ำ 0.93 ให้ NEC เบด้าจ่ายน้ำ 0.93 ให้โวเลนดัม ราคาพูตอนไหลจ่ายให้ NEC เบด้าที่ 3.00 ถ้าเสมอจ่าย 3.80 ถ้าโวเลนดัมชนะจ่าย 2.20 ราคาพู 2.20 ของบอลที่ต่อปป จ่ายน้ำ 0.93 เป็นราคาพูของหน้าบอลต่อที่ยังไม่ได้อยู่ในเรทที่จะชนะราคานี้ไปได้ พูเสมอเต็มเวลาจ่าย 3.80 เป็นราคาพูที่สนับสนุนอยู่ในหน้าบอลต่อ หรือสนับสนุนอยู่ในหน้าของบอลที่จะมีสกอร์ พูของหน้าบอลรอง 3.00 ในราคาเป็นรองที่ปป บอกว่าวันนี้ NEC เบด้ายังไงก็เสียประตู ประเด็นสำคัญอยู่ที่ราคาพูเสมอเต็มเวลา จากราคาเปิดจ่าย 3.50 ต่อรองกันครึ่งลูก จากนั้นราคาแฮนดิแคปมีการไหลลงเหลือราคาปป แต่พูเสมอเต็มเวลาดันไหลสวนขึ้นไป เป็นการลดความสำคัญว่าคู่นี้จะไม่ออกผลเสมอ จากราคาไหลยังไม่ได้การันตีว่าโวเลนดัมทีมต่อจะเป็นฝ่ายชนะไปได้ แต่มีการการันตีการเสียประตูจากเจ้าบ้าน NEC เบด้าดังนั้นคู่นี้เจ้าลดความสำคัญของหน้าเสมอ ดังนั้นมีโอกาสลุ้นประตูจากทั้งสองฝั่ง ราคาสูงเต็มเวลาถือว่ามีการไหลลงตามกลไกของราคา จากราคาที่ต่อรองกันครึ่งลูกไหลลงเหลือปป ก็เป็นการลดลงตามกลไกของราคา ดังนั้นคู่นี้ทั้งหมดทั้งมวลจากราคาแฮนดิแคปกับราคาพูดูควบกันแล้ว เป็นไปได้ในการเกิดสกอร์ ดังนั้นเรื่องการเกิดสกอร์ในคู่นี้ไม่มีปัญหา สกอร์สูงครึ่งแรกวันนี้เป็น NEC เบด้าเลือกเล่นราคา 1 ลูกลงมา ถ้าครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ